สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคลิปการสอนนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการใช้แผนที่และรูปถ่าย ในสาระที่ ห้า วิชาภูมิศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนพอจะทราบแล้วนะคะว่าแผนที่มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร ในชั้นก่อนๆหน้านั้นนะคะ แผนที่นี้ก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ได้ให้ข้อมูล ลักษณะพื้นผิวโลก โดยใช้สัญลักษณ์เพื่อแทนสิ่งต่างๆ ทั้งที่เกิดขึ้นเองและมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นบนพื้นผิวโลกนี้ ซึ่งในแผนที่นี้นะคะจะต้องมีการทำความเข้าใจในเรื่องของสัญลักษณ์ของแผนที่ ซึ่งสัญลักษณ์ของแผนที่ที่ครูได้นำมาแสดงให้นักเรียนได้เห็นนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แผนที่ที่ใช้แบบสากล นักเรียนพอจะได้เคยใช้แผนที่จริงๆแล้วในตอนอยู่ชั้นป .สาม ชั้นป .สี่ นักเรียนก็น่าจะใช้แผนที่อ่านข้อมูลได้นะคะมาทำความเข้าใจเรื่องของแผนที่กันก่อนนะคะ แผนที่ที่เราจะต้องเรียนรู้นั้นมีอยู่สองประเภท นั่นก็คือแผนที่อ้างอิง และแผนที่เฉพาะเรื่อง ในแผนที่อ้างอิงนะคะ ก็คือแผนที่กายภาพที่เราจะใช้เป็น เอ่อ เป็นหลักเลย ไม่ว่าเราจะอธิบายในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ซึ่งแผนที่อ้างอิงหรือแผนที่กายภาพนี้นะคะ ก็จะอธิบายถึงลักษณะภูมิประเทศ อย่างตัวอย่างนี้ครูได้เอาแผนที่ทวีปยุโรป และแผนที่ประเทศไทย ซึ่งการอ่านแผนที่นั้นก็จะต้องดูที่คำอธิบายสัญลักษณ์ ในแผนที่อ้างอิงนี้จะใช้ในการบอกถึงความสูง ความลาดชัน พื้นที่ที่เป็นมหาสมุทรหรือเป็นแหล่งน้ำ ซึ่งจะอธิบายถึงสภาพทั่วไปทางกายภาพทางภูมิศาสตร์ในแต่ละพื้นที่นั้นๆ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะดูในหนังสือเรียนของตัวเองได้นะคะ เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นแผนที่อีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแผนที่เฉพาะเรื่อง ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ เราจะต้องใช้แผนที่อ้างอิงหรือแผนที่กายภาพเนี้ยควบคู่ไปด้วย อย่างตัวอย่างที่ครูได้เอามาให้นักเรียนได้เห็นนะคะ ก็คือแผนที่แสดงปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีใน คาบ สามสิบ ปีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ก็เป็นเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับปริมาณน้ำฝน ซึ่งเมื่อเรานำมาดูแล้วเนี่ย ก็จะต้องเอาแผนที่อ้างอิงหรือแผนที่กายภาพเนี่ยมาดูควบคู่กันไปด้วย อีกแผนที่หนึ่งนะคะ แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ อันนี้จะบอกถึงลักษณะการท่องเที่ยวนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแผนที่ที่บอกถึงพื้นที่ป่าที่เปรียบเทียบว่าเหลืออยู่แค่ไหนนะคะ ว่าลดลงไปมากน้อยแค่ไหน นี่ก็คือลักษณะของแผนที่เฉพาะเรื่อง บอกเป็นเรื่องๆเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อทำความเข้าใจในพื้นที่หรือเรื่องที่จะศึกษา ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้แผนที่เฉพาะเรื่องนั้นในแต่ละกรณี โดยนำแผนที่อ้างอิงหรือแผนที่กายภาพนั้นมาใช้ควบคู่กันด้วยนะคะ และที่สำคัญที่นักเรียนจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจอย่างมากนะคะ ก็คือองค์ประกอบของแผนที่ที่เราจะนำมาใช้นั้นนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วจะต้องมีชื่อของแผนที่ที่เราได้เรียนรู้หรือต้องการจะค้นคว้าหาข้อมูล สัญลักษณ์ของทิศ นักเรียนได้เรียนเรื่องทิศไปแล้วตั้งแต่ป สอง นะคะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก อันนี้คือสี่ทิศหลักๆ ขอบระหว่างแผนที่อันนี้จะอธิบายถึงพิกัดของพื้นที่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหน โดยเราจะต้องอ้างอิงถึงแผนที่โลกนะคะ พิกัดทางภูมิศาสตร์ก็จะอธิบายถึงที่ตั้ง สัญลักษณ์และคำอธิบายต่างๆในแผนที่ ซึ่งทุกแผนที่นั้นจะต้องมีและนักเรียนจะต้องอ่านต้องดู มาตราส่วนของแผนที่นี้จะอธิบายถึงการเปรียบเทียบระหว่างความกว้างยาวหรือตำแหน่งที่ตั้ง โดยในแผนที่นี้เราได้ย่อส่วนจากพื้นที่จริง ก็จะมีมาตราส่วนเอาไว้เปรียบเทียบให้รู้ว่าถ้าสถานที่จริงนั้นมีความกว้างแค่ไหนนะคะ ซึ่งองค์ประกอบนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องทำความเข้าใจอย่างมากในแต่ละแผนที่นะคะ รูปถ่ายทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกสภาพพื้นที่ที่เราต้องการที่จะศึกษา ซึ่งภาพถ่ายทางภูมิศาสตร์นี้จะทำให้เราเข้าใจได้ง่าย เวลานักเรียนที่เดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ การบันทึกภาพถ่ายนั้นก็สามารถทำให้เราได้ทราบรายละเอียดของพื้นที่ที่เราได้ไป ซึ่งก็จะมีประโยชน์ในการศึกษา เมื่อสักครู่นะคะเป็นรูปถ่ายทางภูมิศาสตร์ คือเราถ่ายในพื้นที่จริงๆเนี่ยแหละค่ะ แต่รูปถ่ายที่ได้เห็นนี้คือรูปถ่ายทางอากาศ ซึ่งการจะต้องถ่ายรูปภาพถ่ายทางอากาศนี้ก็ต้องอยู่ในระยะมุมที่สูง ซึ่งในอดีตนะคะ ผู้ที่จะถ่ายภาพถ่ายนั้นก็จะต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินในการถ่ายภาพต่างๆ อย่างเวลามีนักข่าวทำข่าวต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นนะคะ ขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ แต่ในปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยกว่านั้น ก็คือการใช้โดรน ซึ่งติดกล้อง ก็สามารถบังคับทิศทางหรือบังคับให้ถ่ายภาพในมุมสูงได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องขึ้นไปบนเครื่องบินเลย นี่ก็คือเทคโนโลยีทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่ง ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้อย่างถูกต้องแล้วก็เก็บข้อมูลได้อย่างดีนะคะ สุดท้ายค่ะ ภาพถ่ายจากดาวเทียม ซึ่งก็จะถ่ายภาพจากนอกโลกมุมสูงมาให้เราได้เห็นนะคะ นี่ก็คือภาพถ่ายที่ถ่ายจากทางกายภาพทั่วไปของประเทศไทยนะคะ ซึ่งจะให้ข้อมูลต่างจากแผนที่ที่เราได้ดูนะคะ ซึ่งความสำคัญของภาพถ่ายจากดาวเทียมนี้นะคะ ก็จะติดตามสถานการณ์ต่างๆ หรือติดตามสภาพทั่วไปรายวัน รายชั่วโมง รายวินาทีได้เลย ซึ่งดาวเทียมนี้ก็จะส่องภาพผ่านและส่งข้อมูลมายังศูนย์รับข่าวสารข้อมูลจากดาวเทียม ดังนั้นเรามีเทคโนโลยีในการดูในการให้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในปัจจุบันมีการส่งดาวเทียมในของหลายๆประเทศออกไปมากมาย ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะรู้ในการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาเราก็ต้องใช้ข้อมูลจากดาวเทียมนี่แหละค่ะในการคาดคะเนสภาพอากาศ นี่ก็คือประโยชน์ของภาพถ่ายจากดาวเทียมสำหรับคลิปการสอนวิชาสังคมศึกษาในวันนี้ในสาระภูมิศาสตร์นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับข้อมูลนะคะ ได้รับความรู้แล้วก็นำไปใช้ในการดำรงชีวิตของตัวเองได้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ